ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียม ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กุ้ง
กุ้งเหนียวเคี่ยวแปลงให้มันใจว่าลั่งกินเหนียว
อันนี้เป็นกุ้งทะเลนะคะ ไม่ใช่กุ้งเลี้ยง กี่บาทนี่ซื้อมา
เอาสิ
เก้าสิบบาทค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เก้าสิบบาท กุ้งทะเลจะแพงกว่ากุ้งเลี้ยง แต่ว่ากินแล้วอร่อยกว่า แล้วก็ใส่กุ้งลงไปแล้ว เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่รสดีประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่รสดีเสร็จแล้วใส่น้ำตาล น้ำตาลทราย สองช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่แค่นี้เหรอ ไม่ใส่ซอสไดนัว กลิ่นหอมมากค่ะ ผัดจนกุ้งสุกนะคะ แล้วก็ใส่สตอผ่าซีกลงไป เราจะผัดแบบจืดๆนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่กะปิหรือว่าใส่พริกนะ ผัดง่ายๆ ผัดแบบจืดๆ
ไม่ต้องให้เค็มมากซอสกับผงปรุงรสมันเค็มอยู่แล้ว
ไม่ใส่ซอสปลาเรื่องนัว
ไม่
ชิมนะคะ ชิม นี่คือวิธีการชิมนะคะ <laughs> อร่อยยัง อ๋อ ยังไม่ถึงเค็ม ในที่สุดก็ต้องใส่นะคะ ซอสปรุงรส นิดหน่อย ผัดไฟแรงๆ
ใช่
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดเสร็จแล้วก็เทใส่จานนะคะ น่ากินมาก โอ้ย ว้าว โอ้ มีคนเรียกแล้วนะคะ